เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่อยู่ที่วัดสันป่าสักอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่วันนี้จะได้มาอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่24ในวิชาชีวิตตอนที่246นะซึ่ง ในวิชาชีวิตนั้นนะความสำคัญที่เกิดมามีชีวิตเนี่ย นะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญของความเป็นมนุษย์ เพราะว่าถ้าหากว่ามนุษย์ไร้ซึ่งชีวิตแล้ว นะ ความสำคัญนั้นมันก็คงจะหมดไปเพราะว่า ถ้าจิตออกไปจากร่างของมนุษย์แล้วเนี่ยนะ มนุษย์ร่างของมนุษย์ก็เป็นเพียงแค่ท่อนไม้ท่อนฟืนหาประโยชน์อะไรไม่ได้ นะก็เพียงแต่ต้องเอาไป เผาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้น ความสำคัญที่เกิดมามีชีวิตเนี่ยขณะที่มีลมหายใจเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นเนี่ยได้เห็นคุณค่านะของการมีชีวิตอยู่นะเห็น คุณค่าของความงามของชีวิต นะที่เราจะทำให้ตัวเราเองนั้นมีความสุขแล้วก็ทำให้คนอื่นนั้น มีความสุขด้วยนะขอให้เราได้ มีความสามารถมีพลังนะมีทัศนคตินะที่จะ ทำให้ชีวิตนั้นเนี่ยมีความ งอกงามทั้งกายและใจ นะทางร่างกายก็ให้ร่างกายนั้นเป็นร่างกายที่มีความ แข็งแรงนะส่วนจิตใจนะจิตวิญญาณนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลนะดูแลจิตวิญญาณนะมีศิลปะในการที่จะใช้ ชีวิตแห่งจิตวิญญาณให้ดีที่สุดเพราะว่าสุขทุกข์นั้นเนี่ยมันอยู่ที่ใจจริงๆนะมันไม่ได้อยู่ที่ กายเท่าไหร่แต่กายก็มีส่วนมันจะรู้สึกว่าสุขหรือทุกข์ในเรื่องของกายก็คือตอนที่เจ็บป่วย นะตอนที่เจ็บป่วยเนี่ยกาย เราจะรู้สึกว่าโอ้เราทุกข์ทรมานแต่ถ้าว่าเราเป็นปกติเราจะไม่ค่อยนึกถึงกายเราเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วพุทธองค์ให้เรานั้นเนี่ยได้ดูแลทั้งกายและใจนะให้เรานั้นได้มีพลังมีกำลังใจที่จะ สั่งสมคุณงามความดีนะ มีความกระตือรือร้นมีความเพียรนะมีความ ปรารถนามุ่งมั่นในการสั่งสมกุศลธรรม นะเพื่อให้ชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่มีความงอกงามซึ่งชีวิตที่มีความงอกงามเจริญก้าวหน้านั้นเนี่ยก็พึงจะต้องเป็นชีวิตที่ คบกับสัตบุรุษซึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ใน สัพพิสูตรนะในพระไตรปิฎกเล่มนี้ว่าบุคคลนั้นเนี่ยควร สมาคมกับพวกสัตบุรุษเท่านั้นนะคือเป็นผู้ที่เป็นบัณฑิตอ่ะนะเป็นผู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้กาลรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้จักบุคคล นะนอกจากคบแล้วก็ควรทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษนะบุคคลที่รู้แจ้งสัจธรรมของสัตบุรุษแล้วเนี่ยย่อมพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะนี่จะอยู่ใน สัพพิสูตร ในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะที่จะทำให้ชีวิตนั้นมีความ งอกงาม นะเมื่อครั้งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระองค์ท่านยังทรงพระชนชีพอยู่มี มีพระชนชีพอยู่เนี่ยท่านได้เคยถามหลวงปู่ นะแต่ว่าไม่มีใครทราบว่าหลวงปู่ท่านไหนนะถามทรงตรัสถามว่า ชีวิตที่จะทำให้ไม่กลัวตายเนี่ยนะเป็นควรจะแบบมีหลักอย่างไรหลวงปู่ก็บอกว่าก็คือขอให้มหาบพิตรเนี่ย เชื่อว่าชาติหน้ามีจริง เพื่อให้เชื่อว่าชาติหน้ามีจริงเพื่อว่าถ้าหากว่าเราตายในชาตินี้เนี่ยนะเราก็ต้องไปเกิดใหม่อีกเพราะว่าจิตเนี่ยมันไม่ได้หายไปนะจิตไม่ได้ตายไปด้วยตายไปแต่กายเท่านั้นนะเพราะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ขอให้เราได้เข้าใจนะถึงความจริงของชีวิตของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถ้าเรารู้เราเชื่อว่าชาติหน้ามีจริงนะเราตายแล้วเราก็ต้องไปเกิดใหม่นะเราก็ทำให้เรานั้นอยู่ในความไม่ประมาทแล้วก็ไม่กลัวตายต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ก็ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะชีวิตของเรานั้นเนี่ยเป็นชีวิตที่ มีเวลาจำกัดมีเวลาน้อยเพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสไว้ในทุติยสังคามวัตถุสูตร นะในเรื่องราวของ ให้เห็นคุณค่าของเวลา แล้วก็ทำความดีเพราะว่าคนพาลนั้นเนี่ยนะย่อมไปสำคัญว่าบาปนั้นเป็นของดีคือคิดว่าการไปจี้ปล้นเขาเป็นเรื่องดีนะตราบใดที่บาปยังไม่ให้ผลเนี่ยก็นึกว่าดีได้ทรัพย์ผมมาแต่ว่าเมื่อใดที่บาปให้ผลเนี่ย คนพาลนั้นก็ย่อมประสบกับความทุกข์ นะผู้ฆ่าย่อมได้รับการฆ่าตอบผู้ชนะย่อมได้รับการชนะตอบผู้ด่าย่อมได้รับการด่าตอบผู้โกรธย่อมได้รับการโกรธตอบอันนี้ก็มีอยู่ในทุติยสังคามวัตถุสูตรใน สองพระสูตรที่หลวงพี่ได้หยิบยกมาเพราะฉะนั้นเวลา ของชีวิตที่มีอันจำกัดนี้ขอให้เรานั้นเนี่ยอย่าได้เสียความมั่นใจในคุณค่าของตัวเรานะ ให้ เห็นความสำคัญของคุณค่าของความมีชีวิตที่จะสร้างมิตรภาพนะในระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะสร้างความสุขให้กับตัวเองและผู้อื่นนะมีความเพียรที่จะประสบความสำเร็จและมีความกระตือรือร้นนะให้เรานั้นได้มีพลังและมีกำลังใจมุ่งมั่นที่จะสั่งสม กุศลธรรมแล้วถ้าหากว่าเราตั้งใจทำอย่างดีที่สุดแล้วเนี่ยผลจะเป็นยังไงเราไม่ต้องไปเสียใจถึงแม้ว่าผลนั้นมันจะไม่สำเร็จก็ตามขอให้ทำสิ่งใดนั้นทำด้วยความมีสติระลึกรู้นะเพราะสตินั้นเนี่ยก็เป็นการผูกโยงความคิดไว้กับการกระทำของเราครับในปัจจุบันขณะการมีทัศนคติที่เปิดกว้างเนี่ยถือว่าเป็นหนทางที่ดีที่จะทำให้ เราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีความงดงามนะมีความเบิกบานสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะการที่เรามีการสร้างความสัมพันธ์นะกับเพื่อนใหม่ๆนะ มีอยู่อย่างมีความสุขนะมี สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะก็ถือว่าเป็น ความดีความงดงามนะเพราะว่าถ้าตราบใดเรายังไม่ เจ็บปวดหรือเบื่อหน่ายนะตราบใดที่เรายังมีสุขภาพดีอยู่ไม่เจ็บปวดเนี่ย เราก็มีความสุขแต่ถ้าหากว่ามันเจ็บปวดเนี่ยมันก็ เป็นความทุกข์ เพราะนั้นใน สิ่งที่หลวงพี่เคยอ่านให้ฟังในอนาถาบิณฑิโก วาทสูตรที่พระสารีบุตรนะได้ กล่าวกับ อนาถาบิณฑิกาเศรษฐีก่อนสิ้นชีวิตว่าอย่าได้ยึดมั่นถือมั่นในตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่ายึดมั่นในธาตุทั้งสี่ที่อยู่ในตัวเรานะอย่ายึดมั่นในประสาทแห่งการมองเห็นการรับรู้ ดมกลิ่น นะการได้ยินเสียงต่างๆปล่อยวางให้หมดนะปล่อยวางให้หมด นะได้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตว่าชีวิตนี้มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีสุขมีทุกข์เพราะบางทีคนเราไล่ล่าตามหาเกียรติยศชื่อเสียงแล้วคิดว่าเกียรติยศชื่อเสียงนั้นมันจะอยู่กับเราตลอดไปแต่จริงๆแล้ว สักวันมันก็ต้องผ่านพ้นไปบางทีมันผ่านไปแบบเร็วมากเลยยิ่งคนแบบว่าเป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวงพอเกษียณอายุเนี่ยมันก็กลายเป็นอดีตไปละเพราะนั้นขอให้เราได้สามารถที่จะใช้ความสามารถใช้พลังงานมีทัศนคติที่ดีนะมีความมุ่งมั่นนะที่จะเห็นความสำคัญของการมีชีวิตอยู่ นะสามารถที่จะใช้ชีวิตแต่ด้วยความสุขที่มีความเรียบง่ายธรรมดาได้นะขอให้เห็น คุณค่าของเวลาที่มันเหลือน้อยนิดนี้และกำไรของชีวิตนั้นก็คือการทำให้คนอื่นนั้นมีความสุข นะช่วยเหลือคนอื่นได้ ในคาใดที่เรามีโอกาสที่จะอยู่เงียบๆนะด้วยจิตที่สงบเบิกบานเนี่ยมันก็เป็นความสุข ที่งดงามแล้วนะเป็นความลับของความสุขอย่างหนึ่งนะ เพราะนั้นชีวิตที่เราดำรงอยู่นั้นนะถ้าหากว่าเราเข้าใจถึง ความเป็นจริงของชีวิตเข้าใจถึง ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรานั้นเนี่ย เข้าใจชีวิตมีความสุขได้มากขึ้นเพราะฉะนั้น การที่เรามีความไม่ประมาทนะ ยอมรับในความจริงของชีวิตเชื่อในกฎแห่งกรรมนะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในทุติยสังคามวัตถุสูตรนะว่าคนพาลเนี่ยถ้าหากว่าทำผิดไปแล้วนะยังไม่เจอผลลัพธ์เนี่ยก็ยังคิดว่าเป็นสิ่งดีแต่ว่าพอบาปนั้นมันให้ผลเนี่ยแย่เลยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะที่หลวงพี่จะได้ อ่านให้ฟังนะ ว่า เพราะว่าคนพาลย่อมสำคัญว่าบาปเป็นของดีนะคิดว่าบาปเป็นของดีตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผลนะแต่เมื่อใดที่บาปให้ผลเมื่อนั้นคนพาลย่อมประสบทุกข์เช่นถูกจับติดคุกอะไรต่างๆเหล่านี้ ผู้ฆ่าย่อมได้รับการฆ่าตอบผู้ชนะย่อมได้รับการชนะตอบผู้ด่าย่อมได้รับการด่าตอบและผู้โกรธย่อมได้รับการโกรธตอบเพราะนั้นขอให้เราได้มีเมตตา นะไม่ฆ่าไม่หวังชนะนะไม่ด่าว่าผู้อื่นต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่ในสัมพิสูจซึ่งเป็นเรื่องราวที่ว่าพุทธองค์ทรงตรัสให้ มนุษย์นั้นเนี่ยพึง สมาคมกับสัตบุรุษนะทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษรู้แจ้งใน คำสอนของสัตบุรุษต่างๆในสัพพิสูจซึ่งก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้เหมือนกันนะ อยู่ในหน้า112ของเล่มที่24ของฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยว่าบุคคลควรสมาคมกับพวกสัตบุรุษเท่านั้นควรทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษ บุคคลรู้แจ้งสัจธรรมของ สัตบุรุษแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง คือถ้าเป็นพระสัทธรรมเนี่ยจะเป็นของพระพุทธเจ้าแต่ว่าถ้าสัทธรรมก็คือข้อคิดแนวคิดของ สัตบุรุษเนี่ยความเป็นผู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้กาลรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้จักบุคคลนะคือรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำรู้จักกาลเวลาไหนควรพูดไม่ควรพูดนะรู้ขนบธรรมเนียมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะศึกษา หาแบบอย่างนะของ ความเป็นคนดีนะอย่างลูกเนี่ยลูกก็จะ ดูแบบอย่างของพ่อแม่นะอย่างหลวงพี่เองตอนสมัยเด็กๆเนี่ยนะตอนเรียนประถมแล้วคุณพ่อเป็นครูเนี่ยนะก็เห็นคุณพ่อแบบว่าถึงแม้ว่าจะเป็นครูใหญ่แต่ว่า วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยพ่อก็จะ กวาดพวกใบไม้ขยะทั้งหลายเนี่ยเพราะว่า ต่างจังหวัดเนี่ยต้นไม้มันเยอะใบไม้มันเยอะ นะแต่สมัยก่อน ก็เผาอ่ะมันก็ต้องเผาเพราะไม่มีที่ไปทิ้ง เผาแล้วคุณพ่อก็แบบว่า มีต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่งนะต้นมะพร้าวหน้าบ้านอยู่ต้นหนึ่งเป็นต้นที่แบบว่าเป็นต้นมะพร้าวที่แบบว่าเป็นต้นมะพร้าวที่แบบว่าเป็นมะพร้าว ตอนเป็น ลูกมะพร้าวเล็กๆแล้วมีงอกออกมาหน่อยเนี่ยเขาเอาไปทำขวัญนาคนะขวัญนาคเขาจะมีต้นมะพร้าวที่งอกเนี่ยไปทำขวัญนาคพอทำขวัญนาคเสร็จบวชอะไรแล้วเนี่ยเขาจะเอามะพร้าวเนี่ยมาปลูก แล้วคนโบราณเขาบอกว่าใครที่แบบว่าผู้หญิงที่ท้องเนี่ย แล้วได้กินน้ำมะพร้าวดื่มน้ำมะพร้าวจากต้นที่แบบว่าทำขวัญนาคเนี่ยจะคลอดลูกง่ายเพราะนั้นพ่อก็จะแบบว่าใครท้องเนี่ยนะใครจะคลอดเนี่ยพ่อก็จะเอา มะพร้าวไป ให้ว่านี่มะพร้าวทำขวัญนาคอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจอ่ะคนที่เขากินเขาดื่มอะไรเงี้ยหรืออย่างถ้าไม่มีใครก็พ่อก็จะเอามะพร้าวพวกนั้นอ่ะ 3-4 ใบ มันก็มีเยอะแต่ก็แบ่งไว้มั่งเอาไว้ใต้ซุกไว้ใต้กองขยะที่เผา แล้วพอเผาหมด เช้าก็ ไปเก็บมาที่เผาไว้โอ้โหมันเป็นอะไรที่ รู้จักมะพร้าวเผาครั้งแรกในชีวิตก็คือมะพร้าวเผาที่พ่อแบบซุกไว้ใต้กองใบไม้ที่เผา อะไรต่างๆนี้เป็นต้นหรือว่า ความขยันของพ่อเงี้ยนะความขยันของพ่อที่แบบว่าเลี้ยงดูลูกมานะหรือแม้แต่ในเรื่องของกรรมเวรพ่อยังเล่าให้ฟังในวาระสุดท้ายชีวิตของพ่อนะที่พ่อเป็น พ่อหายใจไม่ค่อยออกเนี่ยพ่อบอกว่าตอนที่หายใจไม่ค่อยออกเนี่ยจะนึกถึงกุ้งปลาที่แบบว่าเพราะสมัยก่อนเนี่ยเงินเดือนครูไม่พอมันต้องแบบว่าไปทำรายได้พิเศษไปช้อนกุ้ง นะไปหาปลาหากุ้งมาขายเพิ่มเพราะว่าลูกตั้ง10 คน นะ เพราะนั้นพ่อบอกว่าตอนที่แบบว่าหายใจไม่ค่อยออกนะนึกภาพขึ้นมาแวบเลยว่ากุ้งมันโดดหยองแหยงหยองแหยงปลามันโดดหยองแหยงหยองแหยงในสวิงอะที่แบบช้อนขึ้นมาเนี่ยพ่อจะนึกแบบนั้นเลยว่าโอ้เนี่ยกรรมเวรมันตามทันแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นไรเท่าไหร่หรอกมันเป็นความจำเป็นของชีวิตที่แบบว่าเอามาหาเลี้ยงชีพแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเสพสุขมากจากการ เอาชีวิตเขาเยอะๆเนี่ยนะจำนวน แสนจำนวนล้านตัวแบบว่ากิจกรรมธุรกิจประมงเนี่ย บางทีมันกรรมเวรมันตามทันบางทีก็ตามทันกับตัวเท่าเก๋เรือเลยนะ หรือบางทีก็มาตกกับลูกหลานเช่นลูกหลานแบบพอเป็นรุ่นลูกปุ๊บเนี่ยเงินที่มีหลายๆล้านคฤหาสน์ใหญ่ๆ ก็ ลูกๆก็ไปเล่นการพนันหมดหรือ ลูกทะเลาะกัน เพราะมรดกอะไรต่างๆเหล่านี้ มันแปลกนะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นอันนี้ในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่ากัมมะสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะบันทุกัมมะปฏิสรโนบุคคล มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นแดนเกิดนะมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยบุคคลทำกรรมนั้นใดไว้เนี่ยก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นมันจะได้เร็วได้ช้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งต่างๆที่แบบว่าเราสามารถที่จะมองหรือว่าสังเกตเห็นความเป็นจริงของชีวิตได้เลยนะเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นเนี่ยได้มีความเชื่อมีความศรัทธาในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะในพละห้าอินทรีย์ห้าในเรื่องของศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะก็คือความมีศรัทธาในคำสอนศรัทธาในคุณงามความดีนะศรัทธาในกุศลธรรมว่าทำดีแล้วก็ย่อมได้ดีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นหากว่าเรามีทัศนคติที่ดีนะเราก็ย่อมมีความสุขอยู่ในความไม่ประมาทนะใช้ชีวิตอย่าง คุ้มค่านะมีทัศนคติที่เปิดกว้างนะก็ ช่วยเหลือผู้อื่นนะเท่าที่จะช่วยเหลือได้นะก็ทำให้เรานั้นเนี่ย มีความสุขได้ชีวิตก็มีความหมายเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าความสำคัญที่เกิดมามีชีวิตเนี่ย นะเป็นสิ่งที่สำคัญของความเป็นมนุษย์เพราะว่าถ้าหากว่ามนุษย์ หมดลมหายใจมันความสำคัญนี้มันก็หมดสิ้นไปต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น การที่เราได้ ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเล่มต่างๆที่หลวงพี่ได้หยิบยกมาในสาระสำคัญของแต่ละเล่มแต่ละเล่มแต่ละเล่ม นะ ปกติก็จะ อ่านกันตอนละเล่มนะแต่ว่าพอดีช่วงนี้มางานศพหลายงานนะพระไตรปิฎกหมดก็เลยต้องเอาแบบเล่มเดิมก่อนแต่ว่าเอาเรื่องที่แบบว่า ยังไม่ได้คุยเนี่ยเอามาคุยกันอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแต่ว่าเดี๋ยวถ้าหลังพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นเล่มที่25ได้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นบางที เราก็ต้องรู้จักการบริหารเวลานะ ต้องมีวิธีแล้วก็ใช้ความเรียบง่ายเห็นคุณค่าของเวลาแล้วก็จะต้องพึงที่จะต้องดูแล จิตใจของตัวเราเองนะโดยเฉพาะ การที่เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะอย่างเมื่อวานก็ได้ข่าวที่ว่าท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์อายุแค่56ปีก็เสียชีวิตอะไรต่างๆนี้มันไม่เที่ยงเลยว่าคนอายุน้อยนะจะเสียชีวิต ทีหลังมันก็ไม่ใช่เพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นเนี่ยได้ อย่าได้อยู่ในความไม่ประมาทเพราะสิ่งที่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะเพราะนั้น ขอให้เราได้มีทัศนคติที่ดีที่เบิกบานเห็นคุณค่านะของการมีชีวิตอยู่นะพบผู้คนนะก็ เลือกคบนะคบสัตบุรุษต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ มีในคาใดที่มันมีความผิดหวังนะลำบากยากแค้นนะก็ขอให้เราได้เข้าใจว่ามันนี้มันเป็นธรรมดาของชีวิตที่ทุกคนนั้นต้องประสบพบเจอแต่ว่าในหลักธรรมของสัตบุรุษนะความเป็นผู้รู้เหตุรู้ผลนะเป็นผู้มีเหตุมีผลนะรู้ตนนะรู้กำลังรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้การเวลารู้ประมาณนะรู้ชุมชนในเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็รู้จักบุคคลที่เรา พึงที่ จะคบนะแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะมีความ ดูแลจิตใจของตัวเองให้ดีเพราะว่า ถ้าหากว่าเรายึดหลักของ สิ่งที่พระสารีบุตรได้ แนะนำกับ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยโอ้มันเป็นอะไรที่แบบ มีคุณค่าต่อชีวิตมากๆเพราะว่าในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชที่พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่สุดนะท่านแผ่ พระราชอาณาเขตไปที่ไหนก็สร้างเจดีย์เป็นสัญลักษณ์ซึ่งถ้าหากโดยปกติพระเจ้าอโศกมหาราชก็น่าจะต้อง เสียสิ้นพระชนม์ก็ต้องไปเกิดในสวรรค์เลยแต่ว่าปรากฏว่าท่านมีก่อนสิ้นพระชนม์เนี่ยท่านโกรธเสนาอำมาตย์ นะท่านก็เลยไปเกิดเป็นงูต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้น การ มีความปล่อยวางนะปล่อยวางไม่ห่วงนะมีความเมตตาต่างๆเหล่านี้ มันมีผลต่อจิตสุดท้ายพวกเราเชื่อไหมว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาอย่าง ในช่วงแค่ไม่ถึง10 วันเนี่ยมีคนที่หลวงพี่รู้จักในชีวิตทั้งคุณแม่เพื่อนคุณแม่คนรู้จัก นะหรือแม้แต่เพื่อนสนิทด้วยกันเนี่ยเสียชีวิตตั้ง5 คน เพราะนั้นแบบว่ามันชีวิตมัน เหลือน้อยที่เราพึงจะต้องอยู่ในความไม่ประมาทนะพยายาม มีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะรักษาเพื่อนเก่าแล้วก็หาเพื่อนใหม่ด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะพยายาม ทำใจให้ได้นะถ้าหากว่ามันผิดหวังอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็พยายามมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ ในวันนี้ได้มาที่วัดสันป่าสัก อยู่ที่ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นั่น ได้มากล่าวถึงวิชาชีวิตตอนที่246เช่นนี้พันในพระไตรปิฎกเล่มที่24นั้นช่างงดงาม เป็นเรื่องราวของทุติยสังคามวัตถุสูตรและ สัมพิสูตรที่ดีเช่นนี้นั่น พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงกฎแห่งกรรมเช่นนี้พันว่าคนพาล นั้นสำคัญว่าบาปเป็นของดีแต่คาใดที่บาปนั้นให้ผล คนพาลนั้นย่อมทุกข์ล้นเช่นนั้นนี่ หรือแม้แต่ใน สัพพิสูตร ที่มากมี พระพุทธองค์ทรงตรัสให้สมาคมกับสัตบุรุษเช่นนี้พัน คือเป็นผู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนนั่นรู้การรู้ประมาณเป็นหนักหนารู้วัฒนธรรมสิ่งที่ดี มีเมตตาย่อมนำพาความสุขสู่ตัวเราสร้างมิตรภาพให้ดีอย่างแม่นมั่น สร้างความสุขสงบในใจนั้นดีหรรษามีทัศนคติที่ดีตลอดมา ความสุขจะคืบคลานเข้ามาในจิตใจ แต่ถ้าหากไขว่คว้าหาความสุขเล่า อาจจะต้องโศกเศร้าผิดหวังได้เพราะความสุขอาจจะหนีเราไปในทันใด ศัตรูของความ สุขไซคือความเบื่อหน่ายและ เจ็บปวด เช่นนั้นเอ่ย ความสำคัญของ มนุษย์นั้นคือการมีชีวิต ถ้าหากจิตออกจากร่าง หมดกัน เช่นนั้นสุดเฉลย ฉะนั้นต้อง ดูแล จิตใจ ให้เบิกบานมีคุณค่าเช่นนั้นเลย ย่อมเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎก ในเล่มที่ 24 ในทุติยสังคามวัตถุสูตรและสัพพิสูตรในสองพระสูตรนี้ เป็นเรื่องของ ผลแห่งกรรมและเรื่องของการคบสัตบุรุษนะได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแก่โยมพี่โยมน้องทุกท่าน ขอท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายในวัดสันป่าสักแห่งนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ทำบุญที่วัดสันป่าสักแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบ ขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร